สวัสดีครับไก่แจ้ KJ WINGMAN นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังครับเกี่ยวกับเรื่องไก่ย่างครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมอาหารลดน้ำหนักลดไขมันอยู่นะครับมักจะต้องเคยได้ยินว่าก็ในส่วนของเรื่องอาหารให้หลีกเลี่ยงของหวานของทอดแล้วก็ของมันถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้มันจะเกิดคำถามที่ว่าแล้วของย่างล่ะกินได้ไหมเดี๋ยวเรื่องนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ผมประสบมาโดยตรงเลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับก็เท้าความก่อนนะครับว่าช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ผมกำลังไดเอทร่างกายหรือว่าลดไขมันเตรียมที่จะขึ้นแข่งขันเพาะกายครั้งแรกเลยในชีวิตเลยนะครับน่าจะประมาณปี 2019 นะครับแล้วก็แน่นอนว่าในช่วงโปรแกรมการซ้อมหรือว่าควบคุมอาหารเนี่ยมันก็ต้องทำหนักกว่าคนปกตินะครับตอนนั้นในส่วนของการออกกำลังกายผมออกกำลังกายประมาณอาทิตย์ละ6วันต่อสัปดาห์แล้วก็ในส่วนของการ cardio เนี่ยผม cardio ประมาณวันละ100ถึง120 นาทีทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยแล้วก็ใช้วิธีถ่ายรูปดูความเปลี่ยนแปลงสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยทีนี้มาถึงเรื่องอาหารช่วงนั้นผมยังไม่ค่อยทำอาหารกินเองเพราะว่าขี้เกียจนะครับยอมรับตรงๆเลยผมก็ใช้วิธีซื้อกินเอาแล้วก็ในส่วนของโปรตีนผมก็ซื้อไก่ย่างเหมือนพวกคุณนี่แหละครับคือเน้นย่างไม่เน้นทอดเลยนะครับซื้อแต่ย่างมาตลอดแต่ว่า คุณดูรูปนี้ครับ รูปนี้นะฮะผ่านไปประมาณ1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับถือว่าไขมันลงช้ามากนะครับนั่นแหละครับผมก็เริ่มเอามาดูแล้วก็มาวิเคราะห์ตัวเองว่าแบบเอ๊ะเราออกกำลังก็ถือว่าหนักมากแล้วนะทีนี้ในเรื่องอาหารเราพลาดตรงไหนไปหรือเปล่าของหวานเราก็ไม่ได้กินของทอดเราก็ไม่ได้กินทีนี้มันก็เริ่มมาสะกิดใจตรงว่าน่าจะเป็นที่ไก่ย่างก็ ต้องบอกนะครับว่าตอนนั้นผมก็กินย่างจริงๆแต่วันนั้นมันเป็นวันที่ก่อนที่ผมจะไปซื้อไก่ย่างร้านประจำร้านนั้น ผมแอบไปดูหลังร้านว่าก่อนที่เขาจะเอามาย่างนะครับเขาหมักด้วยอะไรบ้าง ก็ค่อยๆย่องไปดูหลังร้านโอ้โห คุณครับ น้ำตาลน้ำมันน้ำปลาผงชูรสเทแล้วก็แบบหมักเต็มที่เราก็แบบมองบน ชัวร์น่าจะมาจากไอ้ตัวนี้แหละที่ว่ากินแล้วก็ไขมันไม่ลงสักทีนี่แหละครับนี่เป็นคำตอบเลยที่ว่าไก่ย่างเนี่ยถ้าเอามาย่างเฉยๆเนี่ยมันไม่เป็นอะไรหรอกครับแต่ว่ามันจะอ้วนก็ไอ้ตรงตอนที่เขาหมักมานี่แหละครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เลยต้องใช้วิธีทำอาหารกินเองนะครับมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันได้แบบผ่านตาเราหมดว่าเราปรุงอะไรเข้าไปบ้างเราไม่ใส่อะไรบ้างเราใส่อะไรเข้าไปบ้างดีที่สุดนะครับผมสำหรับคนที่มีเวลาแล้วก็อยากควบคุมอาหารแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปทำอาหารคลีนกินเองที่บ้านนะครับไว้ท้ายคลิปนี้นะครับเผื่อใครอยากจะลองเอาไปทำเองดูนะครับผมก็นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์ให้ฟังกันนะครับว่าในส่วนของของย่างกินได้ไหม ก็ย่างกินเองกินดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่าคุณใส่อะไรและไม่ได้ใส่อะไรไปบ้างนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ